สวัสดีครับมาพบกับรายการพาไปลองอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับได้ All New Mu X นะซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าสดใหม่มากนะครับรถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปี 2021 แท้นะวิ่งอยู่ 30,000 โลเท่านั้นเองวิ่งน้อยนะครับแล้วก็เรียกว่าถ้าใครหาป้ายแดงอยู่มาเล็งคันนี้ก่อนตัวนี้เป็นตัว 3,000 นะครับ 3.0 Ultimate นะเป็นตัว 4x2 นะขับ 2 และที่สำคัญได้สีแดงเท่ๆแบบนี้ด้วยตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วแต่วันนี้ที่เรามาพามารายการนี้ก็คือรายการพาไปลองเราจะเอาตัวนี้ไปลองดูนะเครื่อง 3.0 ตัวใหม่ตัวนี้ยังใช้เครื่องรหัส 4JJ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาอัปเกรดขึ้นมาเป็น190 ม้านะจากเดิมประมาณ170 กว่าม้าตอนนี้เป็น190 ม้าเรียบร้อยแล้วและแรงบิดเนี่ย450 นิวตันเลยเยอะนะครับ เราจะมาดังดูซิว่ารถคันนี้เนี่ยเวลาไปใช้งานจริงขับจริงเนี่ยไอ้เครื่อง 3,000 ตัวนี้มันน่าใช้วิ่งดีแค่ไหนนะและที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันเปล่าเพราะคนหลายคนมาบอกโอ้โหเครื่อง 3,000 กลัวจังเลยกลัวจังเลย กลัวน้ำมันแพงนะหาเครื่อง 1,900 กันเยอะแต่ 3,000 ผมบอกให้นะถ้าวิ่งไกลๆเนี่ยวิ่งดีแล้วก็การประหยัดน้ำมันผมบอกให้เลยนะมันอาจจะขยับขึ้นมานิดหน่อยจาก 1,900 แต่ว่าไม่ได้เยอะถ้าวิ่งทางไกลเนี่ย รอบมันไม่ได้ใช้สูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าใช้น่าใช้เลยนะคือแรงดีไม่มีตกแถมประหยัดน้ำมันด้วยไม่ได้เป็นรองใครหรอกนะฮะพูดง่ายๆเพราะเป็นเทคโนโลยี Blue Power เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะว่ารถคันนี้เนี่ย 3,000 Ultimate คันนี้หน้าใหม่โฉมใหม่หล่อๆแบบนี้น่าใช้แค่ไหนกันครับเอาละครับเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลย ห้องโดยสารสวยนะ เมื่อกี้ผมบอกแล้วรถคันนี้ปี 2021 วิ่งไม่เยอะด้วยนะ 30,000 31,000 คือรถคันนี้เนี่ยนะครับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะภายในเนียบมากจะบอกก่อนเลยว่าเนียบจริงนะคือ ตกแต่งภายในหรูหรากว่า mu-X รุ่นเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็ผมบอกให้ได้เลยว่า ในความคิดผมอะดูดีกว่าเจ้าตลาดปัจจุบันเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย มัลติมีเดียต่างๆนะเนี่ยดูเขาแบบว่า มันจอมันใหญ่ขึ้นทันสมัยขึ้นหลายอย่างนะครับแล้วก็ ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขามีให้มาค่อนข้างครบนะครับไม่ได้ล้าสมัยเหมือนแบบเฉยๆเหมือน mu-X ตัวเก่าแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัววัสดุที่ใช้เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะเบาะเบอะเนี่ยหนังสัมผัสเนี่ยดีมากนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยเวลาขับไปแล้วเนี่ยมันดูแล้วมันน่าใช้แค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันว่า คุณจะตัดสินใจไหมสำหรับรถคันนี้นะ ถ้าออกห้างป้ายแดงตอนนี้รอของมาที่ Exclusive Motor ไม่ต้องรอของเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกัน ก็เดี๋ยวตามรูปแบบแล้วเราจะลอง ตัว รถนี่นะครับ กับรถในการขับขี่ในย่านความเร็วที่เรียกว่าประมาณสัก 60 ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับว่า feeling ของเครื่องยนต์นะ response เป็นยังไง แล้วก็ ช่วงล่างสำคัญคือช่วงล่างเป็นไงมันรองรับดีไหมนะครับ เอาละ เบื้องต้นนะครับ นี่ขับดูนะครับ ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างหนึบแน่นขึ้นเยอะนะฮะ Mu X รุ่นเก่าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เหมือนรถกระบะ <laughs> กึ่งกึ่งรถกระบะ feeling เนี่ยยังแบบแนวรถกระบะค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเปิดตัวนั่นปี 2013 นะ มันก็เรียกว่ารถมันก็ถ้านับปีนี้ก็เป็นปีที่ 10 แล้ว มันก็เลยดูแบบเทคโนโลยีมันยังอาจจะช่วงลงช่วงล่างมันยังไม่ได้เหมือนรถสมัยใหม่อย่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เปิดตัวปี 2020 ก็เรียกว่าโหถือว่าแบบห่างกัน 7 ปีนะ อายุก็ ดีขึ้นเยอะนะ feeling การขับหนุบ นุ่มแน่นนะฮะ ถือว่าดีนะ ใช้งานในเมืองนะครับ ที่สำคัญนะ เครื่องยนต์ อันนี้เครื่องยนต์นี่ชัดเจน เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องรหัส 4JJ เหมือนเดิมนะ คือเป็นเครื่องเดิมที่พัฒนาขึ้นมา ตอนนี้เป็น 190 ม้า กับแรงบิด 450 นิวตัน นี่ผมขับอยู่ย่านความเร็วอยู่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ใช้อยู่ประมาณ 2,000 รอบ แล้วมันก็ตัดเปลี่ยนเกียร์นะ เกียร์ก็ใช้เกียร์ 6 speed แบบ sequential นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ดี กระฉับกระเฉงขึ้นเยอะนะ ยังจำ feeling ของ 3,000 ตัวเก่าได้นะ เวลาขับเนี่ยมันจะยังรู้สึกว่า มันต้องหน่วงสักนิดหนึ่ง ตอนต้นเนี่ยเกียร์มันจะคิดเยอะนิดหนึ่งนะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยกำลังเขาเหลืออยู่นะ แต่ว่าเกียร์เนี่ยมันออกตัวช้ามากนะ เทียบกันกับเจ้าตลาดอย่าง Fortuner จะกระฉับกระเฉง แต่ตัวนี้คิดว่าโอเคเลยนะฮะ ตัวนี้ ผมว่าออกตัวนี่ไม่แพ้กันนะ ดีเลย ดีมากเลยละครับนะฮะ ยิงรอบใช้ประมาณสัก 2,000 รอบ ใช้ในเมือง 1,000 2,000 รอบเนี่ยสบายๆนะ ออกตัวดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วช่วงล่างก็หนึบแน่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ขับดีนะฮะ เดี๋ยวโค้งนิดนึงนะ ดูว่าจะย้วยหรือเปล่า ก็มีบ้างนิดหน่อยนะ ตามสไตล์รถยกสูงนะครับ นะ แต่ว่าก็ body roll ก็จะมีบ้างนะฮะ ปกติ เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้ความเร็วขึ้นนะครับ กับย่านความเร็วที่เรียกว่า สักประมาณ100กว่า ดูซิว่าเป็นยังไง ดูการขึ้นนะฮะของความ ผมลองกดเข้าไปนะครับ โอ้ รอบใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ 3,000 กว่ารอบตัดละปึ๊บ ตัวนี้มีระบบความปลอดภัยให้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ตอนนี้แป๊บเดียวมาแล้ว120แล้วนะ แป๊บเดียวเอง ใช้ได้ ขึ้นเรื่อยๆนะ นี่130ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดีไม่เลวเลยนะครับ เนี่ยวิ่งทางไกลไม่มีเหนื่อยแน่เนี่ยเบาะก็นุ่มสบายนะนั่งแล้วเดี๋ยวเราลองดูคอสะพาน นี่ความเร็วที่ประมาณ120การรับ แอบสอบเรื่องการกระแทกดีไหมข้างหลัง
ดีครับ
ดีนะนุ่มนวลนะฮะไม่เหมือนตัวเก่าเลยนะกระเด้งกระดอนนะตัวนี้นุ่มนวล เมื่อกี้ผมลองเปลี่ยนเลนเร็วๆก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนนิดนึงนะครับด้วยย่านความเร็วประมาณสัก130เนี่ยมีระบบเตือนอะไรเต็มไปหมดเลย ระบบอิเล็กทรอนิกส์เขาเยอะขึ้นนะครับ โอ้เปลี่ยนเลนเร็วๆดีนะโอเคนะไม่ได้แย่เลยนะครับ มีขยับนะข้างหลังนะแต่ว่าโอเคนะโดยรวมใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับ
โอเค ผมว่าดีนะครับผมว่าดีเลย โอ้ชอบนะ feeling ดีนะ นี่เป็นรถครอบครัวนี่ถือว่าสบายเลยช่วงล่างนี่ไม่ได้กระด้างเลยนะออกแนวแบบว่าหนึบ แต่นุ่ม นะหนึบนะไม่ยวบไม่ย้วยนะครับเจ้าตัวเก่าเนี่ย การโคลงของตัวรถเวลาเปลี่ยนในเร็วๆเนี่ยจะชัดเจนมากนะ body roll มันเยอะ แต่ตัวนี้ body roll เนี่ยผมว่าน้อยลงเยอะนะครับ แน่นอนมันต้องมีบ้างแหละรถยกสูงอะแต่ว่ามันน้อยลงเยอะแล้วก็ ที่สำคัญย่านความเร็วเวลาใช้ความเร็วเนี่ย เฮ้ยมันดีนะมันไม่ได้แย่เลยนะ มัน รับแรงกระแทกเมื่อกี้อย่างเงี้ย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็รับแรงกระแทกดีมากนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกลับเข้ามา เมื่อกี้ใช้ความเร็วไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกลับเข้ามาใช้งานในเมืองย่านความเร็วประมาณสัก 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าจะบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้เนี่ย ใช้งานในเมืองง่ายนะพวงมาลัยตัวนี้นะครับคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกับตัวเก่าเนี่ย ควบคุมง่ายโดยเฉพาะ ย่านความเร็วเนี่ยมันจะมีความหน่วงนิดๆนะแต่ว่าตอนใช้งานในเมืองไม่หนัก แต่ไม่เบาโหวงเหวงเหมือนพวกเอเวอเรสต์นะคือเรียกว่าโอเคกำลังดีเลยนะผมชอบนะ feeling ของพวงมาลัยเขานะ handling ค่อนข้างดีเลยพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้งานในเมืองกันดูนะย่าน 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นแล้วว่าความคล่องตัวของตัวรถเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยเราจะมาวัดดูเลยว่า อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเขาอยู่ประมาณไหนเมื่อกี้เราลองวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะแต่เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่าพอเราใช้งานจริงเนี่ย อัตราการบริโภคน้ำมันมันสูงอย่างที่ทุกคนกังวลไหมนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลักๆเนี่ยเขาก็มีมาให้เต็มนะอย่างเมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงสัญญาณติ๊ดติ๊ดติ๊ดอะไรเนี่ยนะคือมันมีเรดาร์ให้ด้วยนะมันมีเรดาร์ให้ด้วยแสดงว่าเวลามันจะช่วยเป็นเหมือนระบบ pre-crash ก็คือก่อนกันชนเนี่ยมันจะช่วยเตือนช่วยมีช่วยเสียงเตือนช่วยอะไรให้เยอะเลยนะครับ พวกนี้มันดีเวลาเราใช้งานในเมืองเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ ป้องกันอุบัติเหตุได้ด้วยนะเนี่ยเวลามอไซค์อะไรวิ่งมาเนี่ย blind spot ขึ้นให้ ถึงจะเป็นรถใหญ่แบบใหญ่โตนะแต่ว่าระบบช่วยเหลืออะไรมันเยอะมากอะครับ กล้องมีให้นะครับมีกล้อง หลังให้นะ โดยรวมเนี่ยถือว่าโอ้ ฟีเจอร์ฟังก์ชันมาให้ที่ให้มาเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ระบบช่วยเหลือเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆจัดเต็มมามากเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเก่านะครับ นี่เราลองวิ่งดูนะ อยู่ที่ความเร็วประมาณสัก 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เข้ามาในเมืองละ ใช้งานคล่องตัวนะ เนี่ยพวงมาลัยอะไรคล่อง คือรถมันใหญ่ก็จริงอะทัศนวิสัยกลับดีเพราะว่ากระจกรอบคันเนี่ยบานใหญ่มากนะครับแล้วก็ คล่องตัวพวงมาลัยเนี่ยคล่องเลยแหละ ไม่ได้อุ้ยอ้ายไม่ได้อืดอาดแล้วก็การออกตัวอะไรก็ไม่ได้อืดอาดนะดี โอ้ชอบมากนะครับ สมแล้วที่รอบนี้นะผมบอกก่อนเลยว่า ยอดขายของ Isuzu Mu-X เนี่ยโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยขายดีมาก จนมีบางเดือนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ายอดขายก็แซงเจ้าตลาดไปด้วยไม่น่าเชื่อนะขายดีจริงๆเพราะว่ามันครบ สมบูรณ์จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามนะของตัวรถความทันสมัย ออปชันต่างๆมีมาให้เต็มแล้วก็รูปแบบการออกแบบภายในก็เนียบมากนะวัสดุใช้ดี คุ้มค่านะครับเพราะราคานี้เทียบกับเจ้าตลาดแล้วเนี่ยเขาถูกกว่าเจ้าตลาดนะอย่างตัวท็อปตัวเนี้ยออกห้าง1.4 ล้านกว่า นะ1.47 ล้าน เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดในเครื่องตัวท็อป 2008 ขับ 2 เนี่ย ต้องมีอยู่ประมาณ1.6 ล้านอ่ะ นะพอเทียบกันแล้วเนี่ยโอ้ย ประหยัดไปได้แสนกว่านะเทียบกับเจ้าตลาดคนก็เลยหันมาดู mu X เป็นตัวเลือกนะเพราะความสดใหม่เขาดีกว่าเยอะเลยเทียบกับเจ้าตลาดนะครับแล้วออปชันต่างๆมีให้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นนี่ เบรกมือเนี่ยเขาใช้เป็นเบรกมือแบบ ไฟฟ้าเรียบร้อยนะมีออโต้โฮให้ด้วยฮะรถติดก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเหนื่อยเหยียบเบรก อันนี้ดีเลยนะฮะเจ้าตลาดยังเป็นเบรกมือแบบแฮนด์เบรกแบบมืออยู่นะก็เรียกว่าต่างกันนะ generation มันต่างกันตัวนี้มันทันสมัยขึ้นมากเลยนะครับ หน้าตาก็หล่อเหลาด้วยนะฉะนั้น เรียกว่าใช้กันยาวๆ ส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลเรื่องการประหยัดน้ำมันนะนี่ทดลองขับดู อยากจะบอกว่าไม่เลวนะ ไม่ได้เลวร้ายเลยดีทีเดียวเลยล่ะ นะอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้ลองทดลองดูอยู่ นี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 12.7 12.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะ แต่มีบางช่วงเมื่อกี้ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 13เนี่ยตอนนี้ 12.8 นะก็ โอเคมากนะคือถ้าเทียบจริงๆแล้วอ่ะ เฮ้ยใช้ได้นะนี่ 12.9 ละนะคือถ้าวิ่งเนี่ยก็โอเคเลย ดูแล้วมันอยู่ range ประมาณเนี่ย 12 จุดปลายๆถึง 13 โลลิตร ผมว่า กับ body ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะ เครื่องดีเซล แล้วเครื่องดีเซลตอนนี้จะบอกนะค่าน้ำมันดีเซลราคาลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มค่านะครับ เป็น common rail ด้วย ก็ดูแลรักษาง่ายนะ ดีเซลนี่ไม่ต้องกังวลเลย ดูแลรักษาง่ายนะทน แล้วตัวนี้แรงบิดเนี่ย 450 นิวตันเลยนะครับ ตัวใหม่เนี่ย ถึงเป็นเครื่อง 4JJ รหัสเดิมก็ตามแต่แรงบิดเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้ความกระฉับกระเฉงของการขับขี่เนี่ยสนุกไปกับมันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบลากรอบยาวๆเหนื่อยๆ เวลาจะเร่งแซงไม่มีละ ตอนนี้เกียร์ ทันสมัยตัดเร็วนะ 2,000 กว่ารอบก็ตัดละ 2,000 รอบตัดละ มันก็ถือว่าช่วยทำให้เรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยดีขึ้นนะครับ ผมว่าไม่ต้องกังวลฮะเนี่ยช่วงนี้ขยับขึ้นมาเป็น 14 โลลิตรแล้วนะ เนี่ยไม่อยากบอกเลย เฮ้ยมันขึ้นมาถือว่าใช้ได้นะ 14 โลลิตรเนี่ย โอเคเลย ต้องเรียกโอเคเลย ใครหารถ PPV รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะ ผมแนะนำ Isuzu mu-X เลยครับ ตัวใหม่เนี่ย ออกห้าง1,470,000แหมแต่บอกว่าตัวนี้เนี่ย ผมตั้งขายไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้วิ่งอยู่เมื่อกี้ที่บอก 31,000นะครับ ผมตั้งขายแค่1,239,000นะ1,239,000นี่ถูกไปเยอะเลยนะ คือคุณลูกค้าประหยัดไปแล้ว230,000นะ ประหยัดไปทันที 230,000 warranty ห้างยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ warranty ห้างของ Isuzu เหลืออยู่เต็มๆ เพราะรถปี 2021นะ warranty ห้าง cover อยู่เต็ม แล้วรถวิ่งแค่ 30,000นะ โอ้ คุ้มค่ากว่าซื้อป้ายแดงแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ลองพิจารณาดูนะครับ ผมเชียร์คันนี้แหละ 3,000 DDI Blue Power ตัวใหม่ตัวนี้นะ Isuzu All New Mu X ผมว่าใช้งานการขับขี่เนี่ยแน่นอนดีกว่า 1,900 ดีกว่าเครื่อง 1,900 เพราะว่าเครื่องเขาใหญ่กว่า ด้วย body ที่ใหญ่ประมาณนี้นะ เกือบเกือบ2ตัน ผมว่าต้องมี 2 ตันอะรถ กับแรงม้าประมาณสัก 190 แรงม้า โอ้เหลือเฟือนะ ใช้งานง่ายเลย เดี๋ยว เรามา summary กันที่โชว์รูมกันดูแล้วกันนะครับ ว่า คันนี้จริงๆ สุดท้ายน่าใช้แค่ไหนนะครับ โดยรวมกลับมาถึงโชว์รูมแล้ว บอกได้เลยว่าน่าใช้มากนะ รถคันนี้เนี่ย mu-X 3000 Ultimate นะขับ 2 ตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่เรียกว่าน่าใช้กว่าเจ้าตลาดอีก ใครหารถนะครับที่เรียกว่าวิ่งดีนะ สมรรถนะดีนะ ขับขี่นุ่มสบายหนึบแน่นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ handling ดีมากๆ ประหยัดน้ำมันไม่เป็นรองใครนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเรามาลองจับดูนะ อยู่ที่ประมาณ 13 โล ขึ้นก็มีนะในบางช่วงนะ 12 ถึง 13 โลลิตรเนี่ยสบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมบอกให้ก่อนเลยนะครับว่ารวมๆน่าใช้มากกับราคาที่เร้าใจนะครับ ตอนนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 1,239,000 บาทเท่านั้นเองนะ คือถ้าเทียบกับป้ายแดงออกห้างมาแล้วเนี่ยลดไปแล้วประมาณ 230,000 คุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะวิ่ง 30,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ที่ Exclusive Motor ได้นะครับ ก็รถสวยๆนะ ยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ติดตามมีคลิปดีๆ หลากหลายรูปแบบมานำเสนอให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อไม่ได้ให้พลาดกับรถใหม่ๆ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิว